อ่ะ
ทำคลิปแบบนี้ ริวจะบ่ให้เงินกับเฮาเลย อย่าหาทำ เอาเจเจ้า
ไม่ได้ตีแบบ คือว่า คลิปที่แบบว่า เฮาก็บ่ฮู้เนาะแบบเนาะ ลงมาแบบ เรื่อยๆเรื่อยๆจังซี้นะ ห้ามลงคลิป เพลงนะที่แบบใส่เพลง ใส่ดนตรีแต่ว่าที่จริงแล้วมันก็มีลิขสิทธิ์กับไม่มีลิขสิทธิ์อยู่ แต่ว่าเพื่อความ ชัวร์ เฮาก็บ่ต้องลงเลย มันสิบ่ได้เงิน ก็เลยแบบ แต่ว่าตอนนี้คลิปเฮาก็มีปัญหา อยู่แบบ คอมเมนต์ก็ หักออกแน่ตัดออกแน่ แล้วก็ เวลาลงคลิปริวแล้วก็ บ่ได้ขึ้นไทม์ไลน์ต้องแชร์มาเท่านั้น ประการที่3ก็คือ บางคนแบบ คอมเมนต์แล้วจั่งซี้ หายไปเนาะแป๊บเนาะบางทีก็หายไป